ก่อนที่ตัวแทนนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นทั้ง สิบเอ็ด คนนี้นะคะจะก้าวไปเป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมที่ประเทศจีนในเดือนหน้าพวกเขาต้องเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจค่ะ แม้ไม่กล้าคาดหวังถึงเหรียญหนึ่งเหรียญใดในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม สองพันสิบ แต่ฉัตรชัยบุตรดีตัวแทนนักชกมวยสากลสมัครเล่นรุ่น ห้าสิบสอง กิโลกรัมก็ทุ่มเทฝึกซ้อมทุกนาทีเพราะนี่คือมหกรรมกีฬาใหญ่ที่สุดครั้งแรกในชีวิต ขณะที่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างสมาคมมวยสากลสมัครเล่นไทยกับสมาพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติไม่ได้บั่นทอนกำลังใจแต่ฉัตรชัยมองว่าอุปสรรคครั้งนี้เป็นแรงขับให้ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดและมุ่งมั่นฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้นอีก
ผมในฐานะนักกีฬานะครับ ก็มีข่าวแบบนี้ออกมาก็ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเต็มที่ครับ ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับ คือพวกเรานี่ทำเต็มที่กันอยู่แล้วครับ ก็อยากให้ส่งแรงใจไปเชียร์พวกเราด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ก็ไม่ไม่อยากให้ คนไทยคิดมากครับว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไป พวกเราทำเต็มที่อยู่แล้วครับ จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ
สายลมอาดีตัวแทนรุ่น หกสิบ กิโลกรัมวัย ยี่สิบสี่ ปีจากขอนแก่นคนนี้ ไม่กังวลว่าเอเชียนเกมที่กวางโจวจะได้ไปแข่งขันหรือไม่แต่สิ่งสำคัญคือการทำหน้าที่นักกีฬาที่ต้องฝึกซ้อมและเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเพราะยังมีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ในโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนรออยู่
ก็ผมก็ดูไปก็ข่าวก็ก็ดูก็ดูบ้างครับ แต่ว่าถามว่ามีผลกระทบไหมในทีมก็ไม่มีอะไรโค้ชเขาก็ให้ซ้อมพวกผมก็ซ้อมกันอยู่แล้วครับ ผู้ใหญ่ก็คือ เขาให้การสนับสนุนเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือผมคิดว่าพวกผม ก็จะทำหน้าที่ ในจุดของที่เป็นนักกีฬา ครับครับ แล้วก็ จะไม่ทำให้ ผู้ใหญ่ผิดหวังหรือว่าให้พี่น้องชาวไทยผิดหวังอะไรครับ
อดีตนักโทษชายลูกน้ำเค็มชลบุรีได้โอกาสรับใช้ชาติด้วยการเป็นตัวแทนนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นรุ่นน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม อำนาจรื่นเริงอายุ สามสิบ ปียืนยันว่าจะขอใช้โอกาสนี้ทำให้ดีที่สุดและจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะสภาพร่างกายขณะนี้ถือว่าเกินร้อยแล้วและเขาต้องการให้คนไทยร่วมกันส่งกำลังใจให้นักชกทีมชาติไทย
มันก็นักมวยทุกคนก็มันก็ต้องคิดนะครับแต่ทำไงได้ครับก็เราต้องซ้อมไปตามหน้าที่ของเราอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้ว ผมก็คิดเหมือนกันครับ ว่าเราเราก็แบบมุ่งมั่นด้วยแล้วก็ตั้งใจด้วยอะไรเงี้ยครับ บางทีเราเดินไปตลาดอะไรเงี้ยหรือว่า คนที่เขารู้จักเงี้ยเขาแบบจะถามว่าเป็นไงมั่งอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้นะอะไรเงี้ยครับ ผมก็ยังแบบขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับก็แบบให้ เหมือนเขาให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแบบขอบคุณครับแต่ทั้งที่ใจเรารู้อยู่ว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยครับ แต่เขาก็ยังยังตามเชียร์เรา ก็ให้ให้กำลังใจเราครับผมก็อยาก ฝากพี่น้องชาวไทยครับที่เป็นกำลังใจให้ นักชกทีมชาติหรือว่ากีฬา อย่างอื่นนะครับ พี่น้องชาวไทยก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ ถึงพวกผมจะไปหรือไม่ได้ไปก็ ก็ฝากเชียร์ พวกที่ได้ไปด้วยครับกีฬาอะไรหลายๆชนิดอะไรเงี้ยครับ
นี่คือตัวแทนนักชกหญิงไทยรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม เปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยม แสบคือหนึ่งในความหวังของคนไทย เธอยืนยันว่าไม่เคยท้อใจ แม้บางวันจะได้กินขนมปังเพียงแผ่นเดียว เพื่อลดน้ำหนักจาก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม มาชกในรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม แสบเป็นเสาหลักของครอบครัว เธอเลือกชกมวยหารายได้ เพื่อทำให้อีกหลายชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การศึกษาเทปการชกของคู่ต่อสู้เป็นส่วนสำคัญ นอกเหนือจากการซ้อมอย่างหนัก การแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้ มวยสากลสมัครเล่นหญิง ได้บรรจุเป็นครั้งแรก เธอต้องการสร้างเกียรติยศและความภาคภูมิใจให้กับคนไทย ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม
ที่น่ากลัวสุดก็น่าจะเป็นเจ้าภาพ <laughs> ใครๆก็กลัวเจ้าภาพทั้งนั้น แต่ก็ ก็ของจีนที่เป็นเจ้าภาพนี่ก็คือแต่ไปต่อยมาเวิลด์แชมเปี้ยนชิพก็คือไปรอบแปดคนสุดท้าย เจอมาแล้วก็คะแนนเสมอที่สามสามอ่ะแพ้คะแนนดิบเขามา ก็เตรียมแบบอ่าก็อยากดูเทปดูอะไรก็ที่โค้ชเขาดูแบบมามาเขาก็จะแบบว่าอ่าตกแต่งว่าเราต้องต่อยแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้แต้มแล้วก็ ไม่ให้เขาโดนตัวหรือไม่ก็เล่นฉาบฉวยเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากแรงปะทะนักมวยนี่คือแบบว่า ถ้าเข้าไปฟัดเหวี่ยงกันอะไรประมาณเราจะรู้ว่าใครแข็งแรงกว่าใครไม่แข็งแรง มีผลกระทบไหมก็ก็ไม่นะเพราะว่า อย่างมีข่าวออกมาแรกๆก็ เราก็คิดเหมือนกันว่าจริงหรือไม่จริงอะไรประมาณนี้แต่พอแบบ อยู่ไปก็ซ้อมไปแบบของเราซ้อมที่ซ้อมเพื่อว่าเตรียมความพร้อมที่ว่าที่อยากจะไปอะก็ไม่มีปัญหาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเราก็ ทำหน้าที่ของเราอย่างเดียว <laughs> ส่วนเรื่องข่าวหรืออะไรก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาอะ คิดว่าน่าจะได้ไปนะเพราะว่ามั่นใจเพราะว่ากีฬามวยนี่คนดูทั้งประเทศนะฮะ แล้วก็แบบ เป็นถือว่าเป็นความหวังของไทยด้วยฮะกีฬามวยเพราะว่าเราซ้อมกันมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็พร้อม แล้วก็มั่นใจว่าได้ไปแน่นอน
สุดสามารถขาดวินัยก็ไร้ค่า สุดสามารถขาดวินัยก็ไร้ค่า สุดสามารถขาดวินัยก็ไร้ค่าเพื่อเหรียญทองเกมสู้สู้
สำหรับการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันสิบ ครั้งที่ สิบหก ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ณ เมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยนักกีฬาไทยที่ได้รับเหรียญทองจากการแข่งขัน จะได้รับเงินรางวัลเหรียญละ หนึ่ง ล้านบาท เหรียญเงินได้รับเงินรางวัล ห้าแสน บาท และ สามแสน บาทสำหรับเหรียญทองแดง ดารินสมวงศ์ ที เอ็น เอ็น ทเวนตี้โฟร์ รายงาน